60 เบื่อละ 80 แล้วกันอ๋อแม่งนี่ เนี่ยมีเอียดนะฮะมีท้ายปัดบ้างเนี่ยแต่ควบคุมได้นะแต่ดูพวงมาลัยผมก็ control ได้ไม่ยากเลยนะเนี่ย โอ้โห ผมบอกได้เลยว่านี่คือ handling ซึ่งดีที่สุดคันหนึ่งของรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนก็ว่าได้นี่แหละครับ สวัสดีครับผมข่านจาก Autoinfo Online นะครับวันนี้เราจะมาทดลองขับกันกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับในประเทศไทยเขาเพิ่งเปิดขายในงาน Motor Expo ไปสดๆร้อนๆนะครับนี่คือ Leapmotor C10 นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ crossover คันใหญ่เลยทีเดียวนะครับก่อนอื่นผมจะขอใช้เวลาสั้นๆเนี่ยแนะนำว่า Leapmotor เป็นใครมาจากไหนนะเขาเป็นแบรนด์รถยนต์จากประเทศจีนนะครับเป็นสตาร์ทอัพก็ว่าได้เพิ่งแต่งตั้งในเมื่อ 4-5 ปีมานี้เองนะครับแม้เขาจะเป็นหน้าใหม่ในวงการยานยนต์ประเทศจีนก็ตามแต่ว่าเขาถูกเลือกโดยกลุ่มยานยนต์ Stellantis นะครับผม Stellantis เนี่ยเป็นกลุ่มยานยนต์ยักษ์ใหญ่นะเขามียี่ห้อมากมายอย่างที่เห็นข้างหลังนะมี Jeep มี Alfa Romeo มี Opel Maserati แล้วก็ Dodge Peugeot อะไรต่างๆคือ 10 กว่ายี่ห้อเนี่ยเป็นยี่ห้อระดับอินเตอร์หมดเลยอย่างรู้กันว่าสมัยนี้เนี่ยรถยนต์จีนเนี่ยเขามาแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้น Stellantis เนี่ยเขาเลยจะเลือกยี่ห้อจีนมาอยู่ในชายคาของเขาเนี่ยหนึ่งยี่ห้อและเขาก็เลือก Leapmotor นี่นะครับเป็นการบ่งบอกว่าเขาต้องมีศักยภาพซึ่งไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับไม่งั้น Stellantis จะเลือกมาทำไมล่ะใช่ไหมฮะไม่ใช่แค่การเลือกมาอย่างเดียวนะฮะเขายังปรับปรุงให้รถรุ่นนี้มีความเป็นอินเตอร์มากขึ้นนะเขาปรับปรุงทั้งช่วงล่างต่างๆให้มีการขับขี่ซึ่งเฉียบคมมากกว่าเดิมด้วยเพราะฉะนั้นจะบอกว่านี่คือรถยนต์สัญชาติจีนแต่ถูกปรับแต่งโดยทีมงานของ Stellantis นั่นคือ Maserati โอ้น่าสนใจมากนะเรามาลองกันดีกว่านะฮะว่าถ้ารถยนต์สัญชาติจีนแบบนี้ถูกปรับแต่งโดยทีมงานฝรั่งอินเตอร์แบบนี้จะเป็นยังไงนะฮะขอบอกนิดนึงว่าคำว่า leap เนี่ยแปลว่ากระโดดนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะมากระโดดทดสอบดูว่ารถคันนี้มีทีเด็ดแค่ไหนพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เอาละฮะเรากระโดดมาดูตัวถังภายนอกกันก่อนนะเราเริ่มที่ส่วนท้ายของตัวรถของ C10 นะครับจะสังเกตว่า ถ้าดูเผินๆเนี่ยเหมือนรถคันนี้ไม่มีที่ปัดน้ำฝนนะฮะแต่ความจริงแล้วเขาซ่อนที่ปัดน้ำฝนไว้ข้างใต้สปอยเลอร์แบบนี้นะผมขออนุญาตดูเล็กน้อยนะผมไม่กล้างัดลงมานะฮะคือ ที่ปัดน้ำฝนหลังเนี่ยเขาจะอยู่ซ่อนอยู่ใต้สปอยเลอร์แบบนี้นะครับผมถ้าเกิดการจะเปลี่ยนใบปัดอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีการกดโหมดที่1นะฮะว่าเขาจะเปิดออกมาแบบนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนทั้งท่อนนี่นะฮะก็อาจจะลำบากนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเนี่ยเขามุมแรงต่างอยู่ข้างในเลยนะไม่ทราบว่าถ้าต้องทำจริงสงสัยต้องทำที่ศูนย์บริการอาจจะต้อง ขยับเจ้าสปอยเลอร์นี้นิดหนึ่งนะครับแต่ก็มีข้อดีว่าเวลาปัดเนี่ยเขาจะมีความโค้งแบบนี้ใช่ไหมด้านบนนี้จะมีความกว้างค่อนข้างดีนะครับถือว่าเป็นสไตล์การออกแบบที่สะดุดตาตั้งแต่แรกนะครับส่วนท้ายของรถนั่นคือที่ปัดน้ำฝนเนี่ยซ่อนได้แนบเนียนดีจริงๆนะครับเขาบอกว่าการซ่อนที่ปัดน้ำฝนท้ายเนี่ยมันมีข้อดีของเรื่องของ aerodynamic ด้วยนะฮะคือเดิมทีเนี่ยที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมบางทีอากาศหมุนวนต่างๆมันมีผลกระทบด้วยเช่นกันแต่พอเอาไปซ่อนแบบนี้ก็ทำให้รถคันนี้มีอากาศพลศาสตร์ดีขึ้นอีกเล็กน้อยใช้ได้นะครับผมสังเกตไหมฮะเนี่ยเวลาปิดเปิดเนี่ยเขาจะแนบสนิทเลยนะครับแล้วก็วงของน้ำเนี่ยด้านบนจะกว้างนะครับเพราะมันอยู่ข้างบนข้างล่างเนี่ยอาจจะเป็นส่วนโค้งของใบปัดน้ำฝนก็ใช้ได้อยู่นะฮะปกติเราชินเนี่ยว่าข้างล่างเนี่ยจะกว้างแล้วข้างบนเนี่ยโค้งแต่นี่จะเป็นในทิศทางตรงข้ามเป็นรูปแบบใหม่นะฮะแล้วก็ถือว่าผมว่าดูจากการใช้งานแล้วนี้ทัศนวิสัยด้านหลังเวลาใช้ที่ปัดน้ำฝนท้ายก็จะไม่เสียหายเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่ดีครับสำหรับ Leapmotor C10 ครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยผมแหม ดูแล้วชวนนึกถึง SUV ของค่ายรถสปอร์ตหรูพูดตรงๆ Porsche ก็ว่าได้คล้ายๆนะไม่ได้เหมือนนะแต่ว่าเขาก็มีลักษณะว่าเป็นไฟแนวนอนแบบนี้นะครับแล้วก็นี่เป็นตัวหนังสือชัดเจนนะครับการเปิดประตูบานท้ายมีปุ่มตรงนี้นะครับผม นี่เปิดด้วยไฟฟ้านะครับก็ ค่อนข้างเปิดได้กว้างดีนะครับแล้วปิดเปิดด้วยไฟฟ้าแบบนี้การออกแบบแบบนี้ก็ถือว่าเป็น C-SUV ขนาดใหญ่นะครับแต่ราคาของเขานะไม่แพ้ B-SUV ทั่วไปเลยแค่ล้านไม่ถึง 100,000 นะครับเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปในความคุ้มค่าในส่วนอื่นนะครับทีนี้เรามาดูตัวถังข้างๆกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม สำหรับตัวถังส่วนอื่นนะครับเขาก็บ่งบอกความหรูได้ใช้ได้นะครับตัวถังเนี่ยเขาออกแบบโดยทาง Leapmotor เองเลยนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วยาง Dunlop นะครับ 245/45 R20 ถือว่าราคาแค่ล้านต้นๆแบบนี้ได้ล้อแม็กขนาดใหญ่อย่างกับ SUV หรูจริงๆนะครับผมเขาบอกว่ามือเปิดประตูนี่ก็จะซ่อนแนบสนิทแบบนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ถึงกับยกตัวขึ้นมาแต่ใช้เป็นลักษณะกระดกขึ้นมาแบบนี้นะครับผมใช้ได้ครับผมแล้วก็มีเส้นสายเขาบอกว่าเส้นสายแนวนอนมีถึง3เส้นด้วยกันนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับเขาบอกเป็นลักษณะของรถยนต์หรูนะครับผมสูง 170 เซนติเมตรเห็นไหมผมยืนอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าราวหลังคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาเป็น C-SUV ขนาดแท้นะครับแล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ยประมาณ 2,800 มิลลิเมตรกว่าๆไม่ใช่ 2,800 ถ้วนนะ 2,800 กว่าๆเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็น SUV ซึ่งมีความหรูและใหญ่แบบนี้นะครับการออกแบบโดยรวมก็ทำได้ดีเลยทีเดียวสมแล้วละครับที่ Stellantis เขาเลือกมาเป็นหนึ่งใน กองทัพของ Stellantis ครับผม เดินมาดูถึงด้านหน้าของตัวรถนะเขาก็พบว่าเขาก็ออกแบบได้ค่อนข้างจะเรียบง่ายผสมความทันสมัยนะครับไฟเนี่ยมีลักษณะเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับลักษณะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมแล้วก็ การออกแบบต่างๆเขาก็แฝงคุณสมบัติทางเรื่องของอากาศพลศาสตร์เอาไว้ด้วยนั่นคือด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเรื่องของครีบปิดเปิดอากาศนะเราเจอมาหลายรุ่นแล้วนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นรถยนต์ราคาหลายล้านนะครับตอนนี้เขาราคาแค่ล้านต้นๆแต่ก็มีเรื่องของอากาศพลศาสตร์ตรงนี้ให้ด้วยก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีมากครับแล้วก็มีกล้องรอบคันแบบนี้เซ็นเซอร์อะไรต่างๆตามสไตล์รถไฟฟ้ายุคใหม่นะครับผมรู้สึกว่าเส้นสายเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยโดดเด่นแต่ก็ไม่ได้ล้าสมัยนะครับเป็นสไตล์ที่ผสมความหรูหราได้ดีเลยทีเดียวสำหรับ Leapmotor C10 ครับ เข้ามา นั่งในห้องโดยสารของ C10 กันบ้างนะครับ การออกแบบโดยรวมนี่เขาก็มีความเรียบง่ายตามสไตล์รถไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับ ทุกอย่างอยู่บนหน้าจอครับมันจะเป็นระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงแรงต่าง ไม่มีปุ่มแบบ Physical Button มาให้นะครับผมนี้ หรือว่าทุกอย่างอยู่บนหน้าจอแบบนี้ ผมเพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอะไร แต่ว่าความคมชัดดีมากนะและการสัมผัสดีมากโอ้เปลี่ยนเดสก์ท็อปได้ด้วยนะเนี่ยลากมือโอ้เป็นลายลูกโลกนะ ความคมชัดได้ดีทีเดียวนะ ขอถอดแว่นดูหน่อยโอ้นะผมเป็นจอที่ดีมากนะ ไม่แพ้แท็บเล็ตเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบในรถคันนี้คือจอแผงหน้าปัดนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่เจอในรถไฟฟ้าหลายรุ่นเหมือนกันในหลายยี่ห้อ แต่ว่า หลายยี่ห้อเนี่ยจอแผงหน้าปัดจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะฮะแต่ยี่ห้อเนี่ยเขาค่อนข้างทำได้ใหญ่พอดีเนี่ยขนาดพอดีกับช่องของพวงมาลัยเลย แล้วก็มองเข้าไปเนี่ยแสดงผลได้ค่อนข้างหลากหลายแล้วขนาดจอค่อนข้างใหญ่ ผมว่าขนาดของจอแผงหน้าปัดเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่เพราะมันเป็นสิ่งที่ผู้ขับจะใช้มองได้บ่อยที่สุดว่าจะเป็นความเร็วหรือว่าระบบความปลอดภัยแรงต่างหรือระบบ Navigator ที่เห็นอยู่นะครับใหญ่ๆไว้บ้างก็ดีนะฮะคือไม่ต้องทำให้มันเป็นเรียวอะไรมากมายหรอกเราก็ยังต้องดูบ่อยๆ แบบนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ผมชื่นชมว่า Leapmotor เขาออกแบบได้ดีนะครับภายใต้ความเรียบง่ายต่างๆนะเขาอยากจะบอกว่าวัสดุที่เขาใช้นะฮะ เขาเรียกว่าเป็นวัสดุแบบรักโลกด้วย ก็คือมีความเป็นแบบใช้วัสดุหนังลดลงนะเพราะว่ามีความเป็นเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับมาจากสัตว์อะไรเงี้ยน้อยลงหน่อยตามสมัยนิยม มีความรักโลกด้วยประมาณ 30% เขาบอกว่าก็เป็นวัสดุที่ผสมผสานในสิ่งต่างๆในห้องโดยสารนะครับการออกแบบเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะทำได้ดีที่วางแก้วสามารถรองรับได้หลายขนาดนะแล้วก็หลังคากระจก panoramic เขาบอกมีความกว้างประมาณ 2.1 ตารางเมตรเงยหน้าดูแล้วก็ดีนะครับอ๋อมีม่านปิดให้ด้วยบางคนคิดว่าหลังคา panoramic ใหญ่แบบนี้นี่ต้องรับแดดหรือเปล่าบ้านเรามีม่านให้นะไม่ต้องห่วงนะแล้วก็เก้าอี้ต่างๆ ปรับได้ดีครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับการตกแต่งต่างๆเนี่ยมีความเนียบแล้วก็ประณีตอย่างลงตัวนะครับผมช่องแอร์นี้บางคนจะมองว่าแล้วช่องแอร์มันหายไปไหนเขาซ่อนแนบอยู่ตรงนี้นะเขาบอกมันจะมีลักษณะคล้ายๆเปียโนก็ว่าได้นะมันเป็นลวดลายอยู่นะครับผม การปรับเปลี่ยนทิศทางของลมเนี่ยก็ต้องทำผ่านหน้าจอเช่นกันอาจจะจุดนี้อาจจะมีความยุ่งยากเล็กน้อยแต่เพื่อให้ได้มาซึ่งการหมุนเวียนอากาศแบบดิจิตอลหรือว่าการออกแบบซึ่งแนบเนียนแบบนี้มีแสงไฟ ambient light ให้ด้วยแบบนี้ก็ถือว่าแลกกันเล็กน้อยแต่ก็ยังคุ้มค่าอยู่นะครับการออกแบบเนี่ยโดยรวมผมว่าเขาก็มีความเหมาะสมของการเป็น SUV ระดับ C-SUV นะครับผมตั้งเป็นธรรมชาติแบบนี้สูง 170 แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ยังเหลืออีกตั้งผมสูงขึ้นหน่อยแล้วกันปรับให้สูงขึ้น ตอนนี้ยังไม่สุดนะฮะเอาจนสุดเลยก็ได้นะฮะตามหลักสูตรเรานะฮะ เห็นไหมฮะนี่ปรับสุดเนี่ยยังเหลือต้องกำปั้นกว่าๆเนี่ยกำปั้นกว่าประมาณหลังคาเนี่ยเดี๋ยวปรับลงมาหน่อยแล้วกัน ถือว่าความสูงความโปร่งโล่งทัศนวิสัยในการนั่งนะฮะเรายังไม่ได้เริ่มขับนะฮะถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับC10 คันนี้นะครับทีนี้เนี่ยเขาเป็น C-SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ข้างหลังจะนั่งสบายแค่ไหนไปชมกันเลยครับ เรามานั่งข้างหลังกันบ้างนะครับ C10 คันนี้ผมพบว่าเขาก็มีช่วงขาที่โอ้โหเรียกว่า เหลือเฟือสบายดีมากนะฮะช่วงขาผมเนี่ยเหลือเป็นคืบกว่าๆนั่งตามธรรมชาติแบบนี้นะฮะเขาก็มี legroom ซึ่งเหลือเฟือเลยทีเดียวนะแล้วก็มีจุดใช้งานต่างอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับไม่ได้มีตู้เย็นเหมือนบางยี่ห้อนะครับถือว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยน่าจะครบครันดีนะครับมีช่องแอร์ด้านหลังมาให้นะครับตัวเบาะเนี่ยสามารถผมขอลองดูหน่อยนะว่า อ๋อเอนได้อีกขั้นหนึ่งนิดๆนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาลองการใช้งานซึ่งเขานำเสนอไปเมื่อกี้เหมือนกันว่าเบาะเนี่ยเขาสามารถปรับให้ยาวทั่วถึงกันจากเบาะหน้ามาถึงเบาะหลังจะเป็นยังไงมาลองดูกันเลยครับ หลังจากลองปรับเบาะดูแล้วนะครับผมถอดรองเท้าเล็กน้อยแล้วขึ้นไปนั่งดูนะฮะ ว้าวนี่ปิดประตูดูนะฮะ โอ้โหนี่ คือด้านข้างนี้ก็ทำได้เช่นกันนะคืออย่าลืมถอดเรียกว่าถอดพนักพิงศีรษะออกไปนะครับแล้วก็เอนเบาะด้านหน้าลงมาแบบนี้แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าด้วยนะครับคุณก็จะได้เหมือนโซฟาแบบนี้อีกที่หนึ่งเลยนะฮะเหยียดขาได้เต็มที่เลยนะครับนี้การนั่งดูอย่าลืมว่าเบาะหลังเนี่ยเขาเอนได้อีกหนึ่งขั้นก็ทำให้มีความสบายเพิ่มขึ้นนะก็เป็นลูกเล่นซึ่งมีได้เฉพาะรถยนต์ SUV ซึ่งมีฐานล้อยาวแบบนี้เท่านั้นครับ C10 เขาก็ความสุขสบายจัดเต็มจริงๆครับผม นี่ก็เป็นการมาดูภายนอกภายในคร่าวๆของ C10 นะครับเขาเป็น SUV ซึ่งมีขนาดใหญ่ดีมากนะครับราคาไม่แรงนะครับล้านต้นๆแบบนี้ได้ความกว้างขวางทันสมัยแบบนี้น่าสนใจทีเดียวครับ ตอนนี้ยังเหลือแค่การขับขี่ที่จะพิสูจน์ว่ารถคันนี้ยังคุ้มค่าหรือไม่ Stellantis เขาดึงมาเข้าร่วมกลุ่มแบบนี้เขาจะมีทีเด็ดด้าน Handling มากน้อยแค่ไหนพร้อมแล้วกระโดดไปดูกันเลยครับ ช่วงแวบมาตอนนี้ก็ถึงเวลามาลองขับกันจริงๆนะครับสำหรับ Leapmotor นะครับเขาจะขับขี่ดีแค่ไหนอุตส่าห์ไปเซตช่วงล่างจากมาเซราตีมาแล้วเขาจะทำได้ดีแค่ไหนเรามาลองขับกันเลยครับ นะครับตอนนี้เรามาเริ่ม warm up กันสบายๆก่อนนะครับทำความคุ้นเคยตัวรถนะครับผมนอกจากความคุ้นเคยแล้วผมก็จะมาบอกสเปคคร่าวๆของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะครับเจ้า Leapmotor C10 นะครับผมเขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 218 แรงม้านะครับหรือประมาณ 160 กิโลวัตต์นะครับผมเรียกว่าไม่มากไม่น้อยนะครับผมขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับผมนี้ การขับขี่โดยรวมนี้ก็ถือว่าตอนนี้ก็พวงมาลัยมีความต่อเนื่องดีนะครับสามารถปรับตั้งได้นะครับว่าจะเป็นแบบน้ำหนักเบาน้ำหนักสปอร์ตอะไรต่างๆปรับตั้งได้นะครับส่วนแบตเตอรี่เขามีความจุอยู่ที่ 69.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับเรียกได้ว่าไม่มากไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับระยะทำการสูงสุดเขาอยู่ที่ 477 กิโลเมตรมาตรฐาน NEDC นะครับใช้งานจริงน่าจะประมาณ 300 กว่า 400 กิโลเมตรก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับผมแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเขาสามารถรองรับการชาร์จแบบ DC นะครับสูงสุดที่ 87 กิโลวัตต์นะครับแหมใจผมอยากจะน่าจะได้สัก 90 หรือ 100 นะแต่โอเค 87 ก็ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับผมทีนี้เรื่องมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกเป็นสิ่งที่ทาง Leapmotor พัฒนาขึ้นมาเองนะครับแบตเตอรี่นี้ใช้ของ CATL เจ้าดังนะครับผมเขาก็พัฒนาเรื่องซอฟต์แวร์แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวพอสมควรสำหรับ SUV พลังงานไฟฟ้าคันนี้นะครับจุดน่าสนใจคือช่วงล่างของเขาอย่างที่บอกไปแล้วนะเขาถูกปรับแต่งโดยค่าย Maserati นะครับหรือค่ายตำนานของอิตาลีเลยก็ว่าได้นะครับนี่ถือว่าเป็นค่ายรถจากสัญชาติอิตาเลียนเนี่ยที่ถือว่ามีความเชี่ยวชาญเรื่องความสปอร์ตนะครับผม เมื่อได้ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอิตาลีมาแบบนี้มาดูกันว่าการขับขี่เขาจะดีแค่ไหนนะครับสำหรับยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะครับผมการปรับแต่งทำได้หลากหลายแต่ว่าเราจะลองใช้โหมด normal ก่อนนะครับทีนี้มาดูกันว่าอัตราเร่งเนี่ยรถยนต์คันใหญ่แบบนี้ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะฮะแล้วก็รวมถึง handling เขาจะเป็นไงเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันครับ ครับที่เราใช้โหมดสปอร์ตนะครับเรามาดูอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพร้อมแล้ว3 2 1 ไปเลยครับ ว้าว นี่รถไปแบบเนียนๆนะฮะล้อไม่ได้เอียดอะไรนะฮะแต่ล้อหนึ่งตอนนี้เนี่ยล้อหนึ่งพอดีนะผมชะลอเนี่ยนะฮะต่อไปเขาจะให้เข้าแบบเอลเทที่ความเร็ว60โอ้โห70เกินอ่ะ70ก็เสร็จป่ะ โอ้โห ช่วงล่างมาเซราตีนี่มันเด็ดอย่างนี้จริงๆนะครับผมไปสบายๆนะเขาให้60ผมไป70ยังสบายอยู่นะเผลอๆใครเก่งนะ80ยังจะได้ด้วยซ้ำนะฮะ ต่อไปเรามาดูเรื่อง handling นะครับว่าแหม ช่วงล่างมาเซราตีแล้วก็สมรรถนะแบบรถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้จะเป็นยังไงนะฮะผมจะลองไปกันดูนะฮะ อย่าลืมว่ามอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะแต่เราไม่ได้รู้แรงขนาดท้ายออกแล้วเอาไปดูนะฮะ โอ้เตือนเข้านะฮะ จิกดีนะฮะเนี่ยโอ้โหแบบ เนี่ยโค้งมุมแคบด้วยนี้ เนี่ยมีเอียดบ้างแต่ว่าท้ายไม่ได้ออกนะฮะระบบเขาช่วยเอาไว้นะฮะในนี้ เราชะลอความเร็วนะฮะ ทีนี้เขาบอกให้ไป60นะ60ก็60ดูนะฮะ แหมรถไฟฟ้าจีนช่วงล่าง Stellantis Maserati อันนี้เขาบอกให้80อ่ะไหวไหม80อ่ะไปก็ไป80มันจะเท่าไรกันเชีย เนี่ยมีเอียดนะฮะมีท้ายปัดบ้างเนี่ยแต่ควบคุมได้นะแต่ดูพวงมาลัยผมก็ control ได้ไม่ยากเลยนะเนี่ย โอ้โห คันโตๆนี่ใครขับสนุกนี่ก็เอาเรื่องนะฮะแต่เป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยเขาก็มีเรื่องของ handling ที่ดีนะครับเอาระเบรกชะลอหน่อยนะฮะนี้ ต่อไปเราจะมาดูช่วงล่างกันนะฮะว่าถ้าเขาเจอหลุมบ่อเหมือนถนนจริงในกรุงเทพเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมไหลผ่านที่30นะฮะดูแรงสั่นสะเทือน absorb ได้ดีมากนะฮะเนี่ยมันไม่ได้สั่นหรือกระแทกอะไรเลยนะฮะเนี่ย ดีมากนะฮะเอาเข้าโค้งความเร็วสูงนะความเร็ว60ดูนะฮะ ถึงไม่ถึง60เอาจัดไปจะโดนไพลอนไหมเนี่ย โอ้60นี่เอาอยู่นะเนี่ย มันอะไรนักหนาคันนี้เนี่ยมันเยี่ยมจริงๆนะเนี่ยไม่ได้อวยกันนะฮะ50ดู Emergency Lane Change นะฮะ หักเลี้ยวดูนะ โอ้โหมัน โอ้เยี่ยมมากนะครับผมขออีกรอบหนึ่งเอาดูนะนี่เป็นการขับขี่ของ C10 นะทำได้ดีมากนะครับผมไป 100คือเขาเคลม7วิกว่านะฮะ60เบื่อละ80แล้วกันอ๋อลืมให้ออกทีวีไม่ได้ต่างหาก85นะเอาให้60ผมจัด85ไปได้ไม่ยากด้วย นี่มัน ความมาเซราตีได้ถึงใจจริงๆนะฮะ การ setting ช่วงล่างเขาใช้สนามทดสอบของมาเซราตีนะไม่ใช่เอาเจ้าหน้าที่ไปเซตที่สนามประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะมาเซราตีก็ต้องไปที่สนามของมาเซราตีเนี่ยเจ้า C10 เนี่ยผ่านมาแล้วนะฮะแล้วก็ทำได้ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่นะผลลัพธ์ของการ setting จากสนามของมาเซราตีนะผมขับได้สนุกดีนะแถมขับล้อหลังแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวลองโค้งความเร็วสูงอีกทีนะครับอันนี้80นะผมจะไม่เกินมากนะ อันนี้80นะ80นิดๆอ่ะไหลเข้าไปเลย เนี่ย ช่วงล่างมันเกินนะ ถือว่าถ้าลองเบี่ยงเข้าไปเนี่ยถือว่าระบบจะช่วยได้ดีนะฮะไม่ต้องห่วงว่าจะมีการท้ายปัดอะไรนะถ้าคุณไม่ปิดระบบนะฮะถือว่าเป็นจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะฮะทีนี้ในแง่ของการขับทั่วไปเนี่ยผมว่านี่คือรถที่มีความหนึบนุ่มเหมาะสมนะครับแล้วก็สามารถรองรับแรงกระแทกได้ดีที่ station นี้ที่ความเร็ว30นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผ่านเนี่ยถนนในประเทศไทยสะเทือนแบบนี้ ผมเชื่อว่าผู้โดยสารข้างหลังก็นั่งได้สบายอยู่นะครับการเข้าโค้งแรงต่างเนี่ย ลดความ dynamic ลงมาบ้างแต่ดูความต่อเนื่องของการตอบสนองที่ความเร็วโค้งกว้างๆแบบนี้นะเนี่ย ไปเนียนๆนี้ผมบอกได้เลยว่านี่คือ handling ซึ่งดีที่สุดคันหนึ่งของรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนก็ว่าได้นี่แหละครับสมกับแล้วที่ Stellantis เขาดึงเข้ามาร่วมวงของเขาเนี่ยแหละครับ Leapmotor C10 ครับผม ว้าว โอ้โหแบบ ขอกระโดดนี่ขอกระโดดด้วยความว่านี่เป็นรถยนต์ที่ขับสนุกเกินคาดนะฮะช่วงล่างแบบเซตมาโดย Maserati ในเครือของ Stellantis เนี่ย มันได้ผลนี้เกินคาดจริงๆนะขับสนุกดีมากแล้วก็มีความหนึบแน่นในระดับที่พอเหมาะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่า Leapmotor C10 เป็นรถสปอร์ตอะไรนะฮะแต่ว่าเขาเป็นรถยนต์ซึ่งใช้งานแบบ SUV เพื่อครอบครัวเข้าใจนะฮะแต่ว่าในเมื่อมีช่วงล่างที่ดีแบบนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพึงพอใจเนี่ยราคา1ล้านต้นๆเลขกลมๆคือ 1,098,000 บาทนะไม่ถึง1,100,000แบบนี้แต่คุณได้รถยนต์ซึ่งมีขนาดใหญ่และมีช่วงล่างซึ่งมี feeling ของรถยุโรปในตัวแบบนี้นี่แหละครับความคุ้มค่าของ Leapmotor นะผมนอกเหนือจากเรื่องของการขับขี่แล้วแล้วก็ขนาดตัวถังรวมถึงห้องโดยสารซึ่งกว้างขวางและสะดวกสบายดีมากนะครับเขาก็ยังมีเรื่องขององค์ประกอบต่างของระบบไฟฟ้าซึ่งเขาคิดค้นขึ้นมาเองอย่างที่บอกไปแล้วนะครับทำให้นี่เป็น SUV พลังงานไฟฟ้ารุ่นหนึ่งซึ่งมีความคุ้มค่าแล้วน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าราคาระดับนี้เนี่ยพูดตรงว่าก็เทียบเคียงกับรถที่ขายอยู่แล้วในระดับ B SUV เท่านั้นนะครับแต่เขาเป็น C SUV นะครับ อัตราเร่งต่างก็ถือว่าทำได้ดีไม่หวือหวาแต่ว่าไหลลื่นดีมากครับเขาเคลมอัตราเร่ง0ถึง100อยู่ที่ประมาณ7วินาทีกว่าๆแต่ผมว่าใช้งานจริงเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ8วินาทีก็เหลือเฟือสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับผมแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ 69.9 อย่างที่บอกไปแล้ววิ่งได้ประมาณ400 กว่ากิโลเมตรก็ถือว่ารองรับการใช้งานทั่วไปแล้วก็การใช้งานต่างจังหวัดแบบอเนกประสงค์นี้ที่ไม่ไกลมากเกินไปก็ไปได้ดีนะครับผมความคุ้มค่าของผมบอกว่าตอนเนี้ยคู่แข่งพลังงานไฟฟ้ามีมากมายนะในร้านต้นๆก็มีเพิ่งเปิดตัวไปเช่นกันนั่นคือ Aion V นะครับแต่คันนี้เนี่ยเขาก็มีจุดเด่นเขาเรื่องราคาซึ่งไม่ข้าม1,100,000อย่างที่บอกไปแล้วแต่มีจุดเด่นที่ความกว้างขวางและความหรูหรารวมถึง handling ที่ผมบอกได้เลยว่านี่คือ handling ซึ่งดีที่สุดคันหนึ่งในแง่รถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับสมแล้วที่ทาง Stellantis เนี่ยเขาเอาไปปรับแต่งแล้วก็ปรับจูนช่วงล่างให้เหมาะสมยิ่งขึ้น นี่คือเวอร์ชั่นที่ทำตลาดโลกนะใครคิดว่านี่เป็นรถยนต์ในประเทศจีนซึ่งส่งมาจากประเทศจีนใช่แต่ว่าเขาปรับแต่งให้มีความเหมาะสมพร้อมกันสำหรับการทำตลาดทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยนี่แหละครับความคุ้มค่าโดยรวมของ Leapmotor C10 ก้าวกระโดดสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้านะครับสไตล์ใหม่แบบนี้ทำตลาดโดยกลุ่มพระนครยนตการครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองมาชมกันได้ที่โชว์รูมครับตอนนี้เขามีโชว์รูมเปิดแล้วนะครับประมาณ10กว่าแห่งนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพนะครับและมีต่างจังหวัดในเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้ว่าเรื่องศูนย์บริการอะไรต่างๆเขาก็พร้อมที่จะเพิ่มและขยายแน่เร็วๆนี้เช่นกันนี่เลยครับรถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่นอกจากแรงขับสบายล้ำสมัยยังต้องมี handling ที่ดีแบบนี้ลงตัวทีเดียวครับ Leapmotor C10 ครับผมข่านจาก Autoinfo Online ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปที่สนุกสนาน และก็มีสาระดีๆ จากเราแบบนี้ ผมขอกระโดดไปก่อนแล้วครับ ไปก่อนครับ